ท่านนายกครับนี่ค่าไฟขึ้นอีกแล้วฮะ
โอเคละมันขึ้นแต่คือมันต้องขึ้นก็ต้องขึ้น
แล้วมันขึ้นได้ยังไงครับ
ขึ้นจากอะไรก็ไปดูสาเหตุ
สาเหตุอะไรฮะ
สาเหตุแห่งปัญหา
ช่วยอธิบายให้มันกระจ่างหน่อยได้ไหมครับ
ไปศึกษาธรรมะซะบ้างศึกษาธรรมะซะบ้าง
อุ้ยธรรมะอะไรครับ
ทุกสมุทัยนิโรธทุกสมุทัยนิโรธมรรคอะเรียนซะบ้าง
หาสาเหตุไฟขึ้นให้ไปเรียนธรรมะเนี่ยนะ
ทุกมันเกิดจากอะไร
เอ๊ะท่านครับทุกข์มันเกิดจากอะไรนะฮะ
ถ้าทุกข์ใหญ่จริงๆแล้วก็คือทุกข์ที่มีท่านเป็นนายกเนี่ยคือทุกข์ที่มีท่านเป็นนายกเนี่ย
อุ้ยแล้วที่นายกให้ไปศึกษาธรรมะล่ะครับ
เขาไม่ใช่ให้มาท่อง คำสั่งสอนพระพุทธเจ้า
แล้วจะแก้ปัญหายังไง
ท่านทักษิณตอบเขาหน่อยฮะ
คือมันต้องไปหาเหตุแห่งทุกข์ที่นั่นเลยว่าต้นทุนมันจริงๆเท่าไหร่ยังไงลดมาได้ไหมทำไมคุณต้องขึ้นแค่นี้เอาขึ้นแค่นี้ได้ไหมชาวบ้านก็ลำบากอยู่แล้วผมจะควรจะช่วยผู้มีรายได้น้อยอย่างไร
นี่ไงแล้วรู้เปล่าค่าไฟมันขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นเป็นค่าบะค่าเป็นขึ้นเป็นค่าบะค่าเป็น
เฮ้ยเอาท่านทักษิณบอกเขาหน่อยฮะขึ้นเป็นเท่าไหร่
4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วย
นี่แล้วมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
มันขึ้นเป็นสตังค์
เฮ้ยท่านครับกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
ขึ้นมา 27% จาก 5 เดือนที่แล้ว
ความต่างอะนะอ่ะแล้วเรื่องยุบสภานี่ท่านเอาไงฮะ
ผมไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นนะ
นี่อย่าบอกนะว่าจะอยู่ต่ออ่ะ
ก็เรื่องของผม
อุ้ย
ตอนนี้ก็ทำงานได้อยู่ ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย
ไม่มีประสิทธิภาพ
ก็เรื่องของผมก็เรื่องของผมก็เรื่องของผม
ท่านทักษิณเอาไงดีฮะ
ผมว่าท่านนายกก็ กลับไป อยู่บ้านดีกว่าอยู่บ้านดีกว่าอยู่บ้านดีกว่า